สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะพามากินข้าวโพดย่างค่ะพี่น้องจ๋า ไม่ใช่ต้มค่ะ ข้าวโพดย่าง จะหอมมากๆ เลยค่ะ ข้าวโพดอะค่ะ ย่างจะหอมมากๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ หวานค่ะ เม็ดจะออกหวานๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดย่างค่ะ อันนี้ยายไหมซื้อมาค่ะ ฝักละ 15 บาท สองฝัก 30 ค่ะเนี่ย แพงบ่พี่น้อง อันนี้ในเมืองค่ะ จะแพงนิดหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า สองฝัก 30 แต่เม็ดมันงามอีหลีนะคะ ดูสิ ถี่ยิบเลยค่ะ งามมากๆ ค่ะพี่น้องค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ หวานแล้วก็หอมด้วยค่ะ เวลาเขาย่างเราแกะออกจากเปลือกค่ะ หอมหอมค่ะพี่น้อง ทานข้าวโพดมีประโยชน์ค่ะ ข้าวโพดนี้มีประโยชน์มากๆ ข้าวโพดเหลืองค่ะ จะมีประโยชน์มากกว่าข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดขาวนะคะพี่น้องจ๋า ข้าวโพดเหลืองจะมีประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง ยายไหมก็มาถ่ายข้าวโพดให้ดู จริงๆ กินอยู่แทบทุกอาทิตย์ค่ะ แต่ไม่ได้ถ่าย ลืมค่ะ ลืมถ่ายข้าวโพดย่างให้ดู อร่อย แถวบ้านยายไหมขายนี่อร่อยมากๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีรอยไหม้นิดๆ ค่ะ นี่เหรอ ข้าวโพดย่างค่ะ ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมก็มาถ่ายข้าวโพดย่างให้เบิ่งค่ะ มากินข้าวโพดย่างให้เบิ่งนะคะ เม็ดงามหลาย พี่น้องเห็นไหม เม็ดสวยมากๆ เลยใช่ไหมคะพี่น้องจ๋า มาค่ะ มา มากินข้าวโพดย่างกับยายไหมแซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า อีสานบ้านเฮาก็สิมักค่ะข้าวโพดย่างนะคะ มันสิหอมหอมห่วยๆ ค่ะข้าวโพดย่างค่ะพี่น้อง ข้าวโพดต้มก็อีกแบบหนึ่งค่ะ ก็อร่อยอีกแบบ ข้าวโพดต้มยายไหมก็มักคือกันค่ะ ความอร่อยก็จะแตกต่างกันอีกค่ะ ข้าวโพดย่างข้าวโพดต้มก็ความอร่อยก็จะไม่เหมือนกัน แตกต่างกันค่ะ แต่อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ ทั้งสองอย่างค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหมนำด้วยค่ะ มื้อนี้มาเมนูข้าวโพดย่างแซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นเมนูกับข้าวค่ะ <laughs> กินผลหมากรากไม้บ้าง แล้วก็มากินอย่างนู่นกินนี่บ้างค่ะ ไปกินแซ่บๆ นำกันกับยายไหมค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ